ในมุมของสมาชิกพรรคเพื่อไทยเนี่ยหลายคนก็ออกมาแสดงความยินดีอย่างคุณครูมานิตนะคะบอกเลยว่าดีใจนะคะแล้วก็บอกว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันแห่งความรักอีกด้วยเชื่อว่าคุณ
อืม ครับ
เป็น
ทักษิณ
ต้นตระกูลของเพื่อไทยมาก็ได้ว่าได้
ยังสร้างคุณประโยชน์ต่อประเทศได้อีกเยอะนะคะ
ตั้งแต่
โดยคุณครูมานิตสังพุ่มสสสุรินทร์พรรคเพื่อไทยบอกว่าทุกคนดีใจค่ะที่คุณทักษิณอดีตนายกจะได้กลับมาอยู่บ้านหลังจากอยู่ที่ต่างประเทศมานาน
ไทยรักไทยพลังประชาชนแล้วก็มา
สิบเจ็ด ปีและกลับมารักษาตัวอีก หก เดือนบอกว่าคุณทักษิณเป็นผู้มีพระคุณทางการเมืองสำหรับตน
อืม
และจะได้รับฟังข้อเท็จจริงหลังจากนี้ว่าเป็นยังไงเชื่อว่าคุณทักษิณยังมีประโยชน์ต่อประเทศอีกเยอะนะคะสำหรับคนที่เป็นห่วงและต่อต้านคุณครูมานิตบอกว่าคนคนเดียวสร้างประโยชน์ต่อประเทศมามากและจะกลับมาอยู่บ้านคนต่อต้านทำประโยชน์อะไรให้ประเทศบ้างส่วนจะกลับมาเป็นศูนย์รวมทางการเมืองหรือเปล่าคือตอนนี้คงยังไกลเกินไป
อืม
ส่วนคนจะบอกจะมองว่ากรณีของคุณทักษิณน่ะมันเป็นการเหลื่อมล้ำไหมล่ะ
อา
คุณครูมานิตก็ถามกลับว่าแล้วคนป่วยจะให้นอนคุกได้ยังไงคือถ้าเกิดอะไรขึ้นมาใครจะรับผิดชอบลองฟังดูค่ะ
ส่วนคนจะมองว่าเหลื่อมล้ำหรือไม่บังเอิญมันเป็นคนชื่อทักษิณชินวัตรนามคุณชินวัตรทำอะไรเนี่ยบ้านเมืองมันต้องมีย่อมมีอีกฝ่ายแน่นอน นะครับทั้งๆที่เที่ยวนี้มันเก้าร้อยคนนะครับ เก้าร้อยกว่าคนไม่ใช่เฉพาะนายกทักษิณคนเดียวถ้านายกทักษิณคนเดียวนี่ ก็คิดว่าอาจจะต้องพูดจากันอยู่แต่นี่มันตั้งเก้าร้อยกว่าคนแล้วก็ปล่อยกันทุกเดือน ครบปล่อยครบปล่อยเข้าเงื่อนไขตามความกำหนดก็ปล่อยครับ
แต่คนอื่นนะคะอาจจะแบบมีเงื่อนไขที่ว่าเขาติดคุกอยู่แต่คุณทักษิณเนี่ยโดนข้อกังขาที่ไม่ได้เข้าคุกแม้แต่วันเดียว
ก็คนป่วยจะให้ทำไงอ่ะก็คนป่วยคนไม่สบายนี่จะให้นอนอยู่ในคุกได้ไงต้องหาหมอที่ดี ชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยที่จะให้ แล้วคนที่เคยสร้างคุณูปการให้กับประเทศเป็นถึงผู้นำประเทศเนี่ยเมื่อป่วยเนี่ยเกิดว่าโรงพยาบาลที่ เรือนจำเนี่ยมีหมอที่ไม่เชี่ยวชาญแล้วเกิดมีปัญหากระทันหันเกิดท่านมีอะไรที่เป็นไปหนักกว่านั้นผมถามว่าใครรับผิดชอบอ่ะ
เรื่องอาการป่วยน่าสนใจคุณจอย
ค่ะ
ว่าถ้าสมมติถึงวันที่คุณทักษิณได้รับการพักโทษได้รับการปล่อยตัวคำถามคืออยู่ในโรงพยาบาลตำรวจมาหกเดือนด้วยการที่ต้องป่วยหนักนะอยู่ขนาดนี้เนี่ยแล้วถ้าถึงวันที่ได้รับการพักโทษคุณทักษิณจะเดินทางกลับไปที่บ้านจันทร์สองล่าเลยไหม
อืม ค่ะ คือจะสามารถไปพักรักษาตัวที่บ้านหรือเปล่าหรืออาการป่วยยังต้องรับการรักษาอยู่คือจะยังอยู่ที่โรงพยาบาลไหมนะคะ
เออ เออนี่แหละ นี่แหละคือสิ่งที่สังคมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงในวันนั้นนะฮะ
อืมอืม ค่ะอีกคนนึงนะคะที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ก็คือคุณชูศักดิ์สิรินินรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกว่าจากความรู้ความสามารถของคุณทักษิณถ้ามีข้อแนะนำอะไรมาก็คงจะเป็นประโยชน์กับพรรคเพื่อไทยแต่ยังไงก็ตามค่ะพรรคต้องยืนหยัดด้วยความสามารถและความรู้ของบุคลากรและเชื่อว่าคุณทักษิณยังคงเป็นศูนย์รวมจิตใจของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาพร้อมกับบอกว่าพรรคเพื่อไทยก็ยังคงเป็นปึกแผ่นนะคะแล้วก็ทำหน้าที่อย่างเป็นอิสระเช่นเดิมไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแปลงหรือว่ากระทบการทำงานของรัฐบาลยืนยันว่าเพื่อไทยให้สิทธิ์ในการแสดงออกของผู้เห็นต่างและไม่สนับสนุนความรุนแรงและเชื่อว่าการเมืองจะไม่กลับมาเป็นแบบเหลืองแดงเหมือนในอดีตอีกค่ะ